สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่ากังวลอย่างยิ่งเลยนะครับ คือเรื่องบทสนทนาทางโทรศัพท์แค่ 17 นาที ที่รั่วไหลออกมาแต่กลับ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะสั่นคลอนทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เสถียรภาพในบ้านเราเองด้วยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับผ่านบทวิเคราะห์วิกฤต 17 นาที การทูตไทย-กัมพูชาและภัยการเมืองภายใน คืออยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ ครับว่าเบื้องหลังมันคืออะไร กลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่คืออะไร แล้วผลกระทบเนี่ยโดยเฉพาะที่อาจจะทำให้ไทยเราเสียหายหนักๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือแค่การทูตที่ผิดพลาดนะคะ แต่มันเผยให้เห็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องพลวัตอำนาจระหว่างประเทศ แล้วก็ความเปราะบางภายในของเราเองที่อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือได้
ครับ บทวิเคราะห์นี่เจาะไปที่ตัวเนื้อหาเลยใช่ไหมครับ จุดแรกที่เขาพูดถึงคือคำพูดของคุณแพทองธารเองที่ยอมรับว่ารัฐบาล สั่นคลอนที่สุด แล้วก็มีการอ้างความสัมพันธ์ส่วนตัวว่าเป็นหลาน ทำไมครับทำไมบทวิเคราะห์มองว่าอันนี้มันร้ายแรงเป็นการเปิดจุดอ่อน
ค่ะ คือบทวิเคราะห์มองว่าคำพูดลักษณะนี้นะคะ ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากที่จะถูกตีความว่าเป็นการแสดงความอ่อนแอทางการเมือง คือแบบว่าไม่จำเป็นต้องพูดออกไปขนาดนั้นนะคะพอมันหลุดออกไปแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาก็หยิบฉวยไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีเลย มันเหมือนเราส่งสัญญาณไปเองว่าเออผู้นำเรากำลังมีปัญหาอยู่นะ
อืมครับ แล้วมีอีกจุดที่หนักกว่านั้นอีกคือการพูดถึงแม่ทัพภาคที่2นะครับว่าเป็นพวกฝ่ายตรงข้ามกับเรา อันนี้บทวิเคราะห์ว่ายังไงบ้างครับ
อันนี้ บทวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นจุดที่อันตรายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันไปกระทบโดยตรงเลยกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นเสาหลักความมั่นคงนะคะ การไปสร้างความรู้สึกหรือพูดในลักษณะที่ทำให้เกิดความหวาดระแวง ไม่ไว้วางใจกันเนี่ย มันคือการบ่อนทำลายจากข้างในเลยนะคะ ผลเสียมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดเยอะค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับ ในขณะเดียวกันบทวิเคราะห์ก็ไม่ได้มองแค่ฝั่งไทยใช่ไหมครับ เขามองไปที่กลยุทธ์ของทางสมเด็จฮุนเซนด้วย ว่าการปล่อยคลิปเสียงนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องโปร่งใสอะไรแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ บทวิเคราะห์ใช้คำชัดเจนเลยนะคะว่านี่คือปฏิบัติการข่าวสาร หรือที่เราเรียกกันว่า IO Information Operation คือมันมีการวางแผนคำนวณมาอย่างดีแล้ว ไม่ใช่ความบังเอิญหรืออยากจะโปร่งใสอะไรแบบนั้นเลย เป้าหมายชัดเจนคือ 1. กดดันไทยเรื่องเขตแดน 2. ก็คือสร้างความปั่นป่วนในบ้านเราไปพร้อมกัน
เป็นการละเมิดธรรมเนียมการทูตเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ จงใจเลยค่ะ เพื่อส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ
แล้วผลกระทบที่ตามมาในไทยล่ะครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่ามีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษบ้างครับ
ผลกระทบที่น่าห่วงมากๆเลยนะคะ คือแน่นอนเรื่องความเชื่อมั่นต่อผู้นำต่อรัฐบาล อันนี้โดนไปเต็มๆ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องรอยร้าวระหว่างพลเรือนกับทหารนี่แหละค่ะ คือถึงแม้ว่ากองทัพจะออกมาพูดว่าเข้าใจนะคะ แต่บทวิเคราะห์เขาตีความว่ามันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าหนี้บุญคุณทางการเมืองขึ้นมาได้
หนี้บุญคุณทางการเมือง หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือทำให้กองทัพเหมือนกับว่าอยู่ในสถานะที่มีอำนาจต่อรองเหนือรัฐบาลมากขึ้นไปโดยปริยาย เหมือนรัฐบาลติดค้าวอะไรบางอย่าง อำนาจสั่งการของนายกในฐานะผู้บริหารสูงสุดเนี่ยมันก็อาจจะถูกลดทอนความเข้มแข็งลงไปได้ค่ะ
อืม น่าคิดครับ แล้วก็มีเรื่องการปลุกกระแสชาตินิยมด้วยใช่ไหมครับ ที่บทวิเคราะห์เตือนไว้
ใช่ค่ะ อันนั้นก็น่าห่วงไม่แพ้กันเลย เพราะเรารู้กันดีว่าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันมีจุดเปราะบางอยู่แล้ว การเอาเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศแบบนี้มาโหมไฟให้เกิดความแตกแยกในประเทศเราเองเนี่ยมันอันตรายมาก เคยมีบทเรียนมาแล้วด้วย
ครับ นอกจากเรื่องการเมืองเรื่องความมั่นคงแล้วเนี่ย บทวิเคราะห์ยังพาไปดูมิติเศรษฐกิจด้วย ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
มีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือเขาพูดถึงแนวคิดเรื่อง asymmetry of economic pain ค่ะ
ความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจที่ไม่สมมาตร
ใช่ค่ะ คือหมายความว่าเวลาเกิดความขัดแย้งเนี่ย ผลกระทบทางเศรษฐกิจมันเกิดทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ แต่ว่าฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกว่า หรือเร็วกว่าอีกฝ่ายทำให้เสียเปรียบในการต่อรอง คือถึงแม้ภาพรวมเราจะดูเหมือนได้เปรียบดุลการค้านะคะ แต่พอไปดูรายละเอียดเช่น การที่เราต้องพึ่งพาสินค้าเกษตรบางอย่างจากกัมพูชาอย่างมันสำปะหลังเนี่ย มันก็กลายเป็นจุดเปราะบางของเราเหมือนกัน
อ๋อ คือแรงกดดันทางเศรษฐกิจตรงชายแดนเนี่ย มันส่งผลกระทบถึงการเมืองในกรุงเทพได้เร็วกว่าที่กัมพูชาจะรู้สึกเจ็บปวดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งบทวิเคราะห์มองว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาเขาคำนวณไว้แล้วว่าใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกดดันรัฐบาลไทยได้
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพรวมที่บทวิเคราะห์สรุปออกมานี่ชัดเจนเลยนะครับว่า เรื่องแค่ 17 นาทีเนี่ย มันกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้แทรกแซงการเมืองภายในบ้านเรา ขยายความขัดแย้งที่มีอยู่เดิมให้มัน รุนแรงขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ บทเรียนสำคัญที่สุดเลยจากเรื่องนี้ที่บทวิเคราะห์ตอกย้ำมากๆ ก็คือ ความเปราะบางภายในของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง หรือแม้แต่โครงสร้างเศรษฐกิจบางอย่าง มันเปิดช่องให้ปัจจัยภายนอกเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เสมอเลย แล้วผลกระทบมันก็ตกอยู่ที่ความมั่นคง เสถียรภาพของชาติเรานี่แหละค่ะ
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญทิ้งท้ายเลยนะครับว่า จากวิกฤตครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยเราจะเรียนรู้ยังไง จะสร้างความเข้มแข็งภายในทั้งการเมืองการทูตหรือแม้แต่เอกภาพของคนในชาติเอง เพื่อที่จะ ปิดช่องว่างตรงนี้ไม่ให้ปัจจัยภายนอกเข้ามาแทรกแซงเข้ามาสั่นคลอนเราได้ง่ายง่ายอีก โดยเฉพาะเมื่อเราต้องอยู่กับเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ต่อไปนะครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ที่เราทุกคนคงต้องช่วยกันขบคิดกันต่อไปครับ